Shorty's love is like a pyramid. We stand together to the very
สวัสดี อย่าฉันถ่ายได้ไหม
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
ฉันเบื่อแกตอนที่พวกเรามานั่งรอกันครึ่งชั่วโมง
เออแกินเคยคิดบ้างไหมอ่ะ
ว่ายน้ำสนุกใช่ไหม
เออสนุกมากใช่ไหม
ใช่มีปัญหาอะไรไหม
นี่ก็ขึ้นอืดเลยนะรออยู่ในน้ำเนี่ย
จานมานั่งแล้ว จานไม่เป็นไรพี่ ฉันมานั่ง
บอกเขาเราไม่กลับเราไม่กลับ
เฮ้ยจริงๆได้จริง
ตีดูตีดูตีไม่กัด
ไม่ต้องกลัวติดกัดนี่ตี
แต่เร็วมาก
ทำได้เหมือนเป็นผู้เป็นคนหน่อยได้ไหมขอร้องอ่ะช่วยหน่อย
ต้องนางเก๋
ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่ทำหน่อยเถอะ
ตีของแกไม่ใช่รองูมาฉกนะ
มาเร็วมาเร็ว กินไหมกินไหมจำ
กิน
อ้าวแล้วตั้งอะไรเนี่ยยังไม่มาเมื่อกี้ทำไมแกไม่